เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาเอาข่าวลูกคุณก่อน
ไอ้ริทนะฮะไปทำผู้หญิงท้องฉันขอ
ครับ
confirm มันทำไม่เป็น ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไอ้ที่คือมีที่เมื่อกี้ที่เราไปเกี่ยวกับเออมีนักร้องดาราเนี่ยไปทำแฟนคลับท้องห้าเดือน
ครับ
นะอีกคนที่ก็มุ่งเป้า พุ่งเป้า ไปที่น้องริทเดอะสตาร์นะฮะก็คือริทเนี่ยเรืองฤทธิ์สิริพานิชเนี่ยนะครับซึ่งรุจก็ออกมาปฏิเสธไปที่เรียบร้อยงานนี้นะฮะรอเรือรุ่นน้องอย่างริทเดอะสตาร์เขาออกมาว่าไงอ่ะดูสิ
ครับ
เออเออเออ
นักร้องรอใช่ไหมครับทำแฟนคลับท้องนะครับ อ่า รอเรือเป็นนักร้องก็มีไม่กี่คนนะครับ ที่ทราบทราบก็มีพี่รุจกับริทใช่ไหมครับ พี่รุจเคลียร์ไปแล้วนะครับ <laughs> ก็เลย ตกมาเป็นของริทใช่ไหมครับ ก็อยากจะบอกว่าเออ ไม่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ปฏิเสธเลยนะครับ <laughs> ก็ก็คือเวลาริทกับแฟนคลับเจอกันอย่างเงี้ยเราจะเจอกันตามงานต่างๆนะครับ หรือว่าตามที่สาธารณะที่แบบว่าเออผู้คนเยอะแยะหรือว่าไปดูงานเราอะไรเงี้ยครับอ่าจะไม่มีการที่แบบว่าไปเจอในที่ลับตาหรือว่า เอ่อที่พักส่วนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เวลาเวลาอย่างเจอแฟนคลับ หนึ่งร้อย คนเงี้ยอ่าริทก็จะ take care ดูแลนะครับ ทุกคนหนึ่งร้อยทั้ง หนึ่งร้อย คนเป็นอย่างดีแล้วก็อ่าเสมอภาคกัน ไม่มีการแบบว่าคนนั้นจะแบบว่าเอ่อมามาเจอเราได้ที่ห้อง หรือว่าไปเจอเราได้ที่ร้านนู้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีการอย่างนี้ครับ ไม่มีการสนิทเป็นพิเศษครับอืม ไม่มีครับมีแต่มีแต่แบบขอจับมือกันธรรมดาตามเวทีหรือว่าพี่ริทขอจับมือหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่าจับมือกันไปนะครับ คือส่วนส่วนใหญ่แฟนคลับของริทก็จะเป็นแบบว่าอ่าเด็กๆนะครับที่แบบว่ามาดูเราก็จะแบบว่าน่ารักน่ารักไปนะครับ ตามงานต่างๆครับอืมเออสำหรับริทริทริทไม่ค่อยไม่ค่อยขำนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดคนที่เป็นรอเรือตัวจริงอะครับแล้วแล้วเขาฟังข่าวนี้อยู่เขาอาจจะขำไม่ออกแล้วเราก็แบบว่าถึงกับขั้นท้องอะไรกันเลยอะไรขนาดนี้ครับครับก็ขอฝากนะครับ นักร้องรอเรือคนนั้นนะครับ คนไหนนะครับก็อ่าห้าเดือนแล้วเนาะที่บอกว่ามีกับแฟนคลับก็อยากให้ดูแลเขาคนนั้นด้วยนะครับ ก็อย่าอย่าอย่าให้เขาท้องเก้อนะครับ <laughs> แล้วก็อย่าให้นักร้องรอเรือตัวปลอมมาแก้ข่าวอย่างนี้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับเรื่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นยังไงครับ
มันบ้าหรือเปล่าฮะท้องเกอร์
ท้องเกอร์ ท้องเกอร์มันทำยังไงครับมันท้องแล้วนะครับไม่เกอร์แน่นอนครับ
เพราะฉันบอกมันอ่อนปัญญาอ่อนไง
<laughs> โอ้โห
มันเรียนเก่งซะจนปัญญาอ่อนมันเรียนเก่งมากมาสอบได้อันดับหนึ่งของประเทศไทย